สวัสดีครับวันนี้อยู่กับช่อง Khun Kew นะครับ Naraka Bladepoint
คุณพี่กินข้าวหรือยัง
เอาที่หนึ่งกันครับผม ขอเมมเลย
เอาจริงอะนะ ตอนเนี้ย ขอเมมหน่อยแล้วกัน
จริงเอาจริงเอาจริง
โอเค
บวกเลย
ตั้งแต่เล่นมาผมผมไม่ค่อยเอาจริงเท่าไหร่ ทำไมไม่มีคนเลยวะ
I found something.
อุ้ยวิ่งมาไวมาก
เรียกว่าเหงาคู่
I found something.
เฮ้ยใช้ดาบสั้นดีกว่าวะ ของอาวุธโปรด เฮ้ย เอาดิ คนเจอเอา
I found
Head for my marker.
ผมเอาเองเอาผมเองฟาร์มเลยครับ
something.
ใครความมั่นอีกแล้วเหรอ
Join me now! To battle.
เฮ้ย ใครมา ใครมา อย่าอย่าอย่า
Come and join the bloodshed already!
รัก
ทุกคนเหมือนไม่ได้กินข้าวเนาะ
There.
บอกแล้วเอาจริง ขอร้อง
It's about to get cold.
ฮะ เอาสิ อ่อนว่ะ ขออนุญาตกรอบม่วงแล้วกันละ เฮ้ยเฮ้ย
อุ้ยเอาม่วงไม่ทัน
มีตัวหนึ่งเห็นข้างบน
Good as new.
แอมไม่อยากคุยขอบฟ้าว่ะ
พูดมาก
Here it is. Good as new.
I found something.
เฮ้ยเงาคู่อะไรอะเห็นวางหลายรอบแล้วนะ
นี่ให้ผมเหรออันนี้อันนี้
ไม่อยากคุยกับพวกของฟ้าของ
ไม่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 ใช่เงาอันนี้ขิง
เออขิงเออใช่ใช่อันนี้ขิงอันนี้ขิงไม่ใช่เงา
ขิงไม่ใช่เงา
นี่ขิง
This looks helpful.
เก็บไว้เนอะโซฮาน
<laughs> เห็นเลยเมื่อกี้ยิงยิงสลิงมาไ
เรียนรู้มา
พี่
กล
Here it is.
เลย
คุณนึกว่าใคร
It's been a long time since I've seen treasure of this quality.
ผม ไม่เชื่อตัวแล้วดีแล้ว
I found something.
I found something.
ขิงหลายรอบเกิน
Oh, a lucky find.
I found something.
กระบองว่ะ มีคนเล่น กระบองปะ
Now this is a weapon fit for me.
I found something.
กระบอง กระบองสองท่อนเหรอ
โอ้ยมีมีสีลาสีม่วงครับ
I found something.
เป็นปืนใหญ่เหรอ
เยอะมากดูคิดดูดังขิงนี่
แต่กูหาเกาะทองก่อน
คือเกมนี้ก็ฟาร์มยาวๆนะครับผม
เฮ้ยมีคนมีคนมีคน
ไหน
ถ้า
ได้ยินเสียงสลิง
ไม่ลงเจอคนก็ฟาร์มไปเรื่อยๆเหมือน
แววแวว
พับจี คล้ายๆกัน
เอาจ้า
สลับใช้ไม่ทันแล้ว
กูว่าถ้ากูตายไม่มีใครชุบแน่เลยขโมยของกูหมด
จบของเพื่อน
Head for my marker.
นี่กระบองม่วงมาดิ
Here it is.
เสียดายเอายันไม่ได้อะ
ก็ทีมเรายังไม่มีใครตายมึงไปตายสิกูชุบให้
<laughs> เออ
ไม่คุยกับพวกไม่มีของทอง
ไม่มีทั้งไม่มีทุกคนเลยเดี๋ยวเจอได้หนาวจะบอกนะมา
โอ้ยใครปล่อยเบนน่ะ
คิ้วข้างหลัง
I'm under attack.
เจอละ
เฮ้ยเยอะ
โดนสองโดนสอง
โอ้
ขอเดี๋ยวเจอตัวนี้ก่อน
To battle.
เอ้า
ได้ตัว หนึ่ง
Come and join the bloodshed already!
สวยไอ้ตัวห้าผมไปช่วยไปนึงขิงห้อยอยู่ไหนเนี่ยเก็บขิงห้อยขอแล้วกัน
Like fighting a child.
นิ่มๆ
นี่ปล่อยให้ เชิดฉายเลยนะ
This looks helpful.
เอฟ ห นีเลย
Look here.
ชิว
เอ้ยเบนปล่อยไม่ได้เหลือตัวตัวตัว
I found something.
ตัวหนึ่งตัวหนึ่ง
ฮะอีกตัวนึงเหรอ
Your death is not
เฮ้ยหิวอะไรขนาดนั้นนะ
Your penance.
ใครยิงวะ สวย
หมดยัง
หมดแล้วจ้า อุ้ย
ของทองก็เนี้ยแหละ
จับผู้ทอง ปืนใหญ่ก็น่าเล่นวะ แต่ไม่ได้เล่นหรอก กระบองสองท่อน โอ้ยนี่ใช้กระบองสองท่อนฉ่ำ
มามาเรียนมาเรียน
ฮะใครบวกอะไรวะ ผมขอแล้วกัน
นี่ มันฮิวเสร็จแล้วพวกมึงไปทำอะไรกัน
Send me a worthy foe.
อ่านี่ไงได้ตัวหนึ่ง ออกมาก่อนออกมาก่อน เก็บวิญญาณก่อนจะได้ไม่ต้องฮิว
Come to me and be healed.
ระวังนะมันเปิดอันติ ผมยิงอยู่ข้างนอก ออกก่อนออกก่อนออกก่อน
Just like new.
ไอ้เหี้ยนี่ กูเห็นมึงพลาดหลายรอบแล้วสลิงอะ
เฮ้ย
เฮ้ยใครโดน
กูโดน
บานเลยทีนี้ มาช่วยแล้วมาช่วยแล้ว
เบนเราเบนเราเบนเรา
โอเคโอเคบวกยาวบวกยาว
I sell no lies.
พี่ได้ปั๊มยาเลยเดี๋ยวคิวเอาอีกตัวนึงฮะ อยู่นี่อยู่นี่ มาตาลี เก็บเก็บดวงยามแป๊บนึง
Try and stop me now.
ได้ได้
ตายเบนตายเบน
ได้ได้ได้แล้วได้แล้ว
Send me a worthy foe.
ได้ได้
เฮ้ย
เก็บของเก็บของ
อะไรวะน่ะ
เฮ้ยใครได้ดาบดาบเสียเมื่อกี้นะ
ผมใช้มีดสั้นนะมีปะ
The shadow will shortly begin to spread.
ไม่มีติดร้านมีดสั้นเลยเหรอ
Just like new.
คนคนคน
Head for my marker.
สองคนนะตรงนู้นน่ะ สองคนสองคนสองคน
Never mind.
เข้าวงมาได้นะครับ ตรงนู้นก็มีคนหนึ่ง
Head for my marker.
ในบ้านในบ้านคนเดียว
The shadow thickens.
เข้าวงแน่เข้าวงแน่
They're not prepared for the torment that awaits them.
อะไรมาตาลีกูยิงหัวแตก
เฮ้ย
ไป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 
วงมาวงมา
แตกหนึ่ง แตกหนึ่ง
นู่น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 ตัวเดียวตัวเดียว
เฮ้ย airdrop ตรงไหนอะ
Enemies over there.
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
คิวอแล้วคิวอแล้ว
เก็บของก่อน
ดาบใหญ่อันเนี้ย
Look here.
ใช้กระบองวะพี่อะ
ไม่ได้ใช้
พี่ใช้ยัง
เมื่อกี้ใครได้ดาบสีทองอ่ะ
มีตัวเดียวอยู่ตรงนั้นน่ะ
สู้ห้าอยู่ไหนอะ
ตรงนั้นเป็นเทมูนะ
อ่ะอ่ะอันนี้อะไรอะศิลาอะไร
อยู่แถวๆนี้อยู่เนี่ย
We move.
ดาบใหญ่ไม่ได้ใช้ว่ะ กระบองสองท่อนมีบอกเด้อ
นี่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 
คนเดียวเล่นดาบภาชีทองไม่ใช่เหรอ ฮัลโหลเอาเจดไปดิเอาเจดไปดิ
หนอ
เล่นดาบ พา
Head for my
ดาบภาชี
ชีไม่ใช่เหรอ
marker.
ทองเนี่ย
นี่ไงกดขวา เลย
Look here.
ขวาค้าง นู่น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 
Look here.
ตัวนี้คนนึง มาตาลีอยู่นี่ มันเหมือนไม่ได้มาด้วยกันนะ
เออคนละตี้
เดี๋ยวท้าดวล ให้
They're not far.
The shadow will shortly begin to spread.
Join me now.
โอ้ก่อเทาเจริญเถอะเพิ่งตื่นมาเหรอ
It's not ready.
ได้
They found me!
ไปเลยไปเอาตัวอื่นเลยเดี๋ยวเอาตัว นี้เอง
Now the fun begins.
สวยได้แล้วตัวหนึ่ง
Send me a worthy foe.
อยู่นี่อยู่นี่
The shadow thickens.
Come to me and be healed.
สวยสวยฝีมือใครวะเมื่อกี้นะ
Gaze upon my enemy.
ได้หมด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 เอาเลยเอาเลย
Time to bundle up.
I sell no lies, only the truth.
มาสิ
Time to bundle up.
มาสิ จะตายว่ะไอ้เหี้ยตายตาย ผมตายผมตายระวังข้างหลัง มันมันมันปั๊มยาอยู่นะ
I won't forget this kindness.
เฮ้ยเดี๋ยวโดน
Good as new. I love this.
That's just what I needed.
ยื้อแป๊บนึงยื้อแป๊บนึงขอสองที
เดี๋ยวช่วยหน่อย
ได้แล้ว
Send me a worthy foe.
ตัวเดียวตัวเดียว
ผมไปช่วยน้องคนตัวฮาแป๊บนึงแป๊บนึงเอ้าชนะเหรอ นี่อีบาตาลีนี่ เก็บของเกินเลย
เหลือเชือกล้มแล้ว
เดี๋ยวเองทุกคนอยู่เฉยๆขอร้อง
I love this
The shadow will soon spread.
My training has
สวย
ฮัลโหลใครลาดฮัลโหล
paid off.
ใครลาดไม่คุยครับ
ไม่รู้มีของทอง
ที่หนึ่งชิว
ทองทั้งตัวเลย
ทองทั้งตัวจริงทองสามสี่อันนะไม่แบ่งคนอื่นด้วย